ประเทศไทยเรามีอุบัติเหตุบนท้องถนนสูงมาก มีคนไทยเสียชีวิต 17,000 คน สวัสดีครับ ผมสุรสิทธิ์ ศิลปงาม ผู้จัดการมูลนิธิเมาไม่ขับครับ วัตถุประสงค์ของมูลนิธิเมาไม่ขับที่เราก่อตั้งขึ้นมานะครับ ตั้งแต่ปี 2539 ก็ด้วยเหตุผลก็คือในขณะนั้นนะครับ ประเทศไทยเรามีอุบัติเหตุบนท้องถนนสูงมากนะครับ มีคนไทยเสียชีวิตในขณะนั้นนะครับ ปีหนึ่งประมาณเกือบ 17,000 คน แล้วก็สาเหตุส่วนใหญ่ก็เกิดจากการเมาแล้วขับ นะครับ ในปี 2539 เนี่ย ตอนนั้นเรามีกฎหมายเมาแล้วขับออกมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีการบังคับใช้ มูลนิธิเมาไม่ขับ โดยคุณดำรงพุตาน คุณหมอแท้จริงศิริพานิช และก็ภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนก็เลยรวมตัวกัน ตอนนั้นทำเป็นเรียกโครงการรณรงค์เมาไม่ขับ ชื่อคำว่าเมาไม่ขับเนี่ยเป็นชื่อที่พี่น้องประชาชนส่งเข้ามาประกวดในขณะนั้นนะครับ เราเลยใช้ชื่อว่าโครงการเมาไม่ขับ แล้วหลังจากทำงานไปแล้วก็พัฒนาจากโครงการมาเป็นชมรมเมาไม่ขับ แล้วก็จดทะเบียนจัดตั้งเป็นมูลนิธิเมาไม่ขับจนถึงปัจจุบัน เพราะวัตถุประสงค์หลักมีข้อเดียวครับ คือทำยังไงก็ได้ให้คนที่กินเหล้าแล้วอย่าออกไปขับรถ คือถ้าเรากินเหล้าเนี่ยเราไม่ว่าเป็นสิทธิของท่าน แต่ถ้าไปขับรถมันมีอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวผู้ขับขี่เองและผู้ที่ร่วมทางบนท้องถนนที่เขาไม่รู้เรื่องนะครับ อันนี้คือวัตถุประสงค์หลักข้อเดียวเลยครับ หลักสำคัญเลยครับคือสนับสนุนให้ตำรวจออกบังคับใช้กฎหมายอย่างที่เรียนให้ทราบครับ ตั้งแต่ปี 2535 เรามีกฎหมายเมาไม่ขับออกมา แต่ไม่มีการบังคับใช้ด้วยเหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่ากำลังเจ้าที่ตำรวจไม่เพียงพอเครื่องไม้เครื่องมือไม่มีอะไรนี่นะครับมูลที่เมาไม่ขับก็สนับสนุนให้ตำรวจออกมาตั้งด่านตรวจคนเมาโดยระดมทุนหาซื้อเครื่องวัดแอลกอฮอล์ตำรวจในขณะนั้นนะเมื่อปี 2539 เราก็ผลักดันจนในที่สุด รัฐบาลหรือสำนักงานแห่งชาติก็รับว่าเรื่องเมาแล้วขับเป็นอันตรายก็เลยถือเป็นนโยบายสำคัญที่ต้องปฏิบัติ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการรณรงค์นะครับ เราบังคับใช้กฎหมายแล้วเราก็ต้องรณรงค์ให้ประชาชนมีความรู้มีความเข้าใจ เราก็จะทำควบคู่กันไป คือการบังคับสนับสนุนให้ตำรวจบังคับใช้กฎหมายออกมาตรวจวัดคนขับขี่ที่มีแอลกอฮอล์แล้วก็รณรงค์ปลูกฝังจิตสำนึกประชาชนให้เห็นถึงพิษภัยอันตรายจากการเมาแล้วขับ อันนี้ก็คืองานหลักๆที่เราทำนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องผู้ ประสบเหตุนะฮะทั้งจากที่เมาแล้วขับเองหรือถูกคนอื่นกระทำให้เป็นคนพิการเราก็ดูแลเขา เอาเขาออกมารณรงค์เอาประสบการณ์ที่เขาเกิดความสูญเสียออกมาถ่ายทอดให้กับคนที่ยังมีพฤติกรรมเสี่ยงบนท้องถนนอยู่เพื่อเตือนสติเขาครับ ก็ต้องขอบคุณบริษัทวันลิ้งค์ เทคโนโลยี่นะครับที่ได้ให้การสนับสนุนมูลนิธิเมาไม่ขับนะครับโดยได้ทำกิจกรรม ระหว่างผู้บริหารกับพนักงานนะครับและหาทุนสนับสนุนให้กับมูลนิธิเมาไม่ขับถือว่าเป็นบริษัทเอกชนบริษัทหนึ่งที่เห็นความสำคัญของเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับเพราะเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องขององค์กรใดองค์กรหนึ่งหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหรือบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของความรับผิดชอบของเราทุกคนนะครับแม้บริษัทวันลิ้งค์อาจจะไม่ใช่บริษัทใหญ่โตที่มีเงินทองมากมายนะครับแต่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่เราอยากจะให้บริษัทอื่นได้ทำตามครับเพราะว่าไม่ใช่เรื่องบริจาคให้มูลนิธิเมาไม่ขับนะครับอย่างน้อยก็ให้ผู้บริหารในบริษัทหรือในองค์กรแต่ละแห่งเห็นความสำคัญของปัญหานี้ให้ความสำคัญกับนโยบายนี้กำชับพนักงานหรือคนที่อยู่ในองค์กรให้เห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วไปขับรถนะครับเราคงห้ามพนักงานในองค์กรไม่ให้ดื่มไม่ได้เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ถ้ายังไงเมื่อเขาดื่มก็ขอให้เขาดูแลตัวเองเช่นให้คนที่ไม่ดื่มขับพาเขากลับบ้านหรือใช้บริการรถสาธารณะอย่าฝืนขับไปเองเพราะมันอาจจะเกิดความสูญเสียทั้งกับตัวเขาเองแล้วกับผู้อื่นบนท้องถนนที่สำคัญคือบุคลากรในองค์กรแต่ละคนกว่าบริษัทจะลงทุนนะครับกับบุคคลเหล่านั้นบางคนอยู่ประมาณ 10-20 ปีบริษัทลงทุนส่งไปดูงานต่างประเทศส่งไปอบรมต่างประเทศแต่ต้องมาเสียชีวิตก่อนวันอันควรจากเรื่องการเมาแล้วขับเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายครับก็ต้องขอบคุณบริษัทวันลิ้งค์ เทคโนโลยี่นะครับที่เห็นความสำคัญเรื่องนี้แล้วก็มูลนิธิเมาไม่ขับก็ยินดีที่เป็นภาคีเครือข่ายที่จะทำงานร่วมกันนะครับเพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับในอนาคตต่อไปครับขอบคุณมากเลยครับ
One Link for a Better Life เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น